เก้า
พี่วา
มานอนทำอะไรตรงนี้เนี่ย
คือ ก้าวมาขอโทษอะ
แล้ว นี่นอนอยู่ข้างนอกทั้งคืนเลยเหรอ
พี่วา เรื่องเมื่อคืนอะ ก้าวขอโทษนะ
พี่ยกโทษให้
เอ้า ทำไม ยกโทษให้ง่ายจังอะ
เพราะว่าพี่รู้ไง ว่าที่ก้าวทำไปเพราะว่าก้าวรักพี่ ใช่ไหม
ก้าวกลัวเสียพี่ไปอะ ก้าวก็ กลัวแพ้รักแรกของพี่ด้วย
ก้าวไม่ได้แข่งกับใคร แล้วก็ไม่ต้องพยายามเอาตัวเองไปเทียบกับใคร เพราะว่าก้าวชนะทุกคน ตั้งแต่วันที่พี่ตัดสินใจเลือกก้าวแล้วนะ